สเต็ปชินตาครับ SpeedyWheels งานอัปเกรดโช้คเนี่ยที่ร้านมีมาประจำนะ อย่าง Fortuner ตัวนี้อยากขับดีขึ้นก็จัดเซ็ตยอดนิยมไปเลย ตัวนี้ราคาไม่แรงมากด้วย และเป็นเซ็ตที่เรียกได้ว่าค่อนข้างครบใน rate ราคานี้นะครับ เป็นเซ็ตหน้า Queen หลัง Piggyback จาก PROFENDER เช่นเคย ชุดหน้าเนี่ยมาพร้อมสปริงในตัวเลยนะ สามารถปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกได้ แล้วก็ที่สำคัญปรับนุ่มแข็งได้ สิบหก ระดับนะครับ ใครแบบขับแล้วอยากได้ความหนึบความเนียนตัวเนี้ยช่วยได้เยอะ ส่วนชุดหลังเนี่ยเป็น Piggyback มีกระบอก sub tank ในตัว สามารถปรับนุ่มแข็งได้ แปด ระดับ ขับหนึบไม่พอขับเนียนขึ้นได้ด้วยชุดนี้นะครับ งบประมาณเนี่ย สี่หมื่นกับเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น SpeedyWheels ร้านแต่งรถชลบุรีจัดให้ครับ เซตพิมพ์นิยมครับ สเต็ปชินตากับร้าน SpeedyWheels นะครับ นี่รีโวเข้ามาสลับยางถ่วงล้อ โดนค่าสับยางไปประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท นี่ครับ เซตชุดหน้า Queen หลัง Piggyback ข้างหน้าเนี่ยเป็น Queen Series มีสปริงมาให้ในตัวนะครับ ปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกได้ ตัวนี้ปรับนุ่มแข็ง สิบหก ระดับนะครับ ได้ความหนึบได้ความเนียนเพิ่มขึ้นด้วย ส่วนชุดหลังมีกระบอกน้ำมันเพิ่มมาให้ติดตัวไปเลยเป็น Piggyback นะครับ ชุดนี้ปรับได้ แปด ระดับ หน้าหลังอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดร้อย เซตพิมพ์นิยมแบบนี้จัดให้ได้ครับ SpeedyWheels ร้านแต่งรถชลบุรีขอบคุณครับ